สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมโรจเช่นเคยครับ ตอนนี้ขณะอัดคลิปอยู่เนี่ยห้าโมงครึ่งพอดีแต่ท้องฟ้านะฮะเสมือนว่าวิปริตแปรปรวนทันใด แหมอังกอร์ก็มาครับ ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะฮะมันครึ้มไปหมดเลยในตอนนี้ทั้งๆที่ความจริงมันไม่น่าจะมืดครึ้มขนาดนี้ ผมไม่แน่ใจว่าฝนจะมาหรือเปล่าแต่ลมพัดเย็นพัดแรงทั้งวันเลยนะครับ แถวทุ่งนาผมอากาศแบบนี้แล้วมันชวนให้ไม่สบายได้นะครับเพื่อนๆดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีกันด้วยเนาะ หลายคนได้รับชมคลิปสั้นนะฮะช็อตหนึ่งนาทีไปเรียบร้อยนะฮะทั้งใน YouTube ตรงนี้แล้วก็ใน Facebook Fanpage ใช่ไหมเราจั่วหัวเป็นน้ำจิ้มกันไว้ในช่วงเย็นๆกันว่าจะคุยถึงเรื่องราวของมาร์คมาร์เกซทำไมถึงปลงล่ะฮะทำไมถึงบอกว่า Ducati เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้สถานการณ์ของ Honda เป็นอย่างไร สถานการณ์ของเขาเป็นอย่างไรนะฮะการกลับมาคราวนี้นะครับหลังจากที่ผ่าตัดใหญ่ออกมาแล้วเนี่ยนะครับมันจะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะกลับมาเขย่าบัลลังก์แชมป์โลกได้อีกครั้งหนึ่งหรือไม่อย่างไรนะครับรวมทั้งแนวทางการพัฒนารถที่แฟนๆ Honda แฟนๆของ Márquez หลายๆคนก็เปียวเสียนเวียนเกล้านะครับเอ๊ะคุณปุ้ยนะฮะเมื่อไหร่ที่เขาจะทีมงานจาก เอส อาร์ ซี นะฮะจะหาต้นตอปัญหาเจอจะเซตรถได้ลงตัวเหมือนกับ สามสี่ ปีก่อนหน้านู้นนะครับอ่ะจริงไม่จริงอย่างไรเราก็มาวิเคราะห์กันดูกับทุกเรื่องราวนะครับทุกข้อมูลที่ผมเตรียมไว้ฝาก เอฟ ซี ของ เอ็ม เอ็ม เก้าสิบสาม และก็ เอฟ ซี Honda ทุกท่านกันนะ Marc Márquez นั้นกล่าวอย่างปลงๆนะครับว่าเขาเองคงไม่มีโอกาสที่จะไป ต่อสู้เพื่อแชมป์โลกได้หรอกด้วยรถแข่งเวอร์ชันนี้ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม นะฮะในเวอร์ชัน สองพันยี่สิบสอง ล่าสุดเนี่ยทุกคนได้เห็นใช่ไหมครับว่า มันจะบอกว่ามันมีศักยภาพไม่เท่าเดิมมันก็อาจจะเป็นไปได้จะบอกว่ามันมีศักยภาพที่ตามคนอื่นเขาไม่ทันก็เป็นไปได้จะบอกว่ามันหาจุดเด่นจุดด้อยของตัวเองไม่เจอหรือว่าภาษาบ้านๆว่าการพัฒนาที่หลงทางจับต้นจนปลายไม่ถูกอันนั้นก็เป็นไปได้เช่นกันนะฮะ มาร์คก็บอกว่ารถแข่งแบบนี้เนี่ยผมไม่สามารถที่จะพา Honda กลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งหรอกนะแฟนๆ Honda ได้ยินก็คงจะจุกไปเหมือนกันนะครับเหลืออีกแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นนะฮะเร่งรีบกันเข้าไปนะครับสำหรับวิศวกรของ เอส อาร์ ซี ทั้งหลายเนี่ยนะครับว่า จุดเด่นต่างๆนะครับที่เคยมีในช่วงที่มาร์กกำลังพีคๆอยู่เนี่ยมันหายไปไหนอย่างไรนะครับหรือว่ามันอยู่เท่าเดิมแล้วค่ายอื่นเขาไปไกลกว่าเท่านั้นเองนะฮะ มาร์คพูดประเด็นเรื่องของ Ducati ไว้อย่างน่าสนใจนะครับเขาบอกว่า Ducati นั้นทุกวันนี้มันเร็วเร็วทุกสนามจริงๆในยี่สิบเอ็ดอ่าในในยี่สิบเอ็ดสนามนะครับในฤดูกาลเนี่ยที่กำลังจะมาถึงเนี่ยมาร์คก็บอกว่า Ducati เนี่ยไปได้หมด ทั้งที่เมื่อก่อนมันไม่เป็นแบบนั้นนะฮะใครที่ได้ติดตามเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Ducati จริงๆจะเห็นเลยนะครับว่าใน Ducati ในรอบ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาพวกเขานั้นเรียกว่าถมจุดอ่อนนะครับใน บางสิ่งบางอย่างนะฮะที่เคยมีในเดสโมเซดิชีเนี่ยออกไปได้นะฮะ โอเคนะครับเราพูดถึงเครดิตของนักแข่งเนี่ยนักแข่งเองก็ต้องต้องให้ไปตรงนั้นด้วยนะครับว่าพวกเขาก็เป็นนักแข่งที่เพียบพร้อมนะครับด้วยสไตล์การขับด้วยประสบการณ์ด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับก็ผนวกกันเข้ามาแต่นักแข่งจะเจ๋งอย่างเดียวไม่พอนะครับรถแข่งก็ต้องไปได้ดีด้วยนะครับดังนั้น Ducati ก็พยายามที่จะคิดค้นพัฒนานะครับไม่ว่าจะเป็นกลยุทธ์การต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมทุกสิ่งอย่างนะครับเพื่อที่จะ ลบจุดอ่อนตรงนั้นไป <coughs> ซึ่ง จุดอ่อนที่มาร์คกล่าวถึงนะครับนั่นก็คือในเรื่องของเอ่อความคล่องตัวในโค้ง นะความคล่องตัวในโค้งเมื่อก่อนเนี่ย Ducati จะมีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งนะครับทุกคนอ่าสองเรื่องสิจะต้องบอกว่ามันก็เป็นใน moment ในโค้งแต่มันจะมีเรื่องสองเรื่องก็คือ มันเกิดความไม่นิ่งนะฮะก็คือมันแข็งกระด้างเกินไป ถ้ายามาฮ่าพลิ้ว Ducati จะแข็งโป๊กเลยทำนองนั้นซึ่งมันมาจากอะไรฮะ อ่ามันอาจจะมาจากการเบรกที่ไม่ดีครับนักแข่งหลายคนก็บ่นนะฮะเออแจ็คมิลเลอร์นี่บ่นหนักเหมือนกันนะครับในในช่วงที่ยังอยู่พราแม็กครับก็คือ ถ้าเบรกเนี่ยสมมุติว่ายามาฮ่าเนี่ยเขาอาจจะทำได้ smooth ได้ลงตัวกว่าใช่ไหมนักแข่งก็เบรกด้วยเบรกด้วยความมั่นใจคือในโค้งเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญไม่แพ้ grip ยางก็คือการเบรกครับการยึดเกาะนะฮะนะฮะการยึดเกาะที่จะแบนไปโค้งได้เนี่ยก็คือการเบรกถ้าเกิดว่าเบรกไม่ดีนะครับการตอบสนองไม่ได้แบบว่าตรงเป๊ะไม่ได้แม่นยำพอเนี่ยรถก็จะแข็งกระด้างมีอาการเลี้ยวยากซึ่งยุคของโดวิโซโซนั้นก็เคยเจออยู่เหมือนกันนะฮะแต่หลังจากที่ยุคของแจ็คมิลเลอร์กับฟรานเชโกบัญญาย่านั้นขึ้นมาทีมโรงงานเนี่ย ก็เริ่มที่จะแบบว่าดีขึ้นนะฮะไม่ได้ว่าดีขึ้นแบบชัดเจนเลยดีกว่านะยกระดับขึ้นเลยมันก็เลยเป็นผลนะครับเลยทำให้นักแข่ง Ducati ในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นมือเก๋าหรือว่าจะเป็นมือใหม่ทุกคนเร็วได้นะอันนี้เป็นเหตุผลที่ผมยกมาเสริมนะครับจริงๆมาร์คเขาไม่ได้อธิบายเชิงลึกแบบนี้หรอกเพียงแต่ว่าเขาอาจจะอธิบายเป็น point หลักๆนะครับว่าโอเคนะครับว่าจุดเด่นจุดด้อยคืออะไรยังไงกันบ้างนะฮะ มาในส่วนของเรื่องของ Honda เนี่ยการขยับตัวของ Marc Márquez ถ้าใครที่ติดตามนักแข่งคนนี้มานะครับอดีตแชมป์โลกผู้นี้ไม่ค่อยที่จะเรียกว่าพูดจาหรือว่าส่งแบบว่า feedback ที่มันแรงๆเนี่ยไปถึงต้นสังกัดสักเท่าไหร่แต่ในรอบนี้หมายถึงว่าในในฤดูกาลที่เพิ่งผ่านพ้นไป สองพันยี่สิบสอง เนี่ย มาร์คก็ บอกนะครับว่าจริงๆแล้ว ขนาดว่าคำนี้ผมก็มองว่าแรงนะครับที่เราเราพูดไปเมื่อต้นคลิปเนี่ยบอกว่า ไม่สามารถที่จะคว้าแชมป์โลกได้หรอกด้วยรถแข่งคันนี้เนี่ย เห็นไหมฮะอันนี้แม้ว่าจะไม่ได้หยาบคายจะไม่ต้องมี F มีอะไรเนี่ยแต่มันก็มันก็บาดลึกในความหมายตรงนั้นนะฮะว่า โอเคนะฮะคุณเตรียมเถอะคุณฝันหวานไปเถอะคุณฝันไปฝันกลางวันไปเถอะว่ารถแข่งเวอร์ชั่นปัจจุบันเนี่ยจะเอาไปสู้กับใครได้ถูกไหมฮะนั่นแหละแล้วก็การขยับตัวของมาร์คก็คือ เอ่อพยายามจะส่งสัญญาณประมาณว่ามันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ตอนนั้นยังไม่ทราบหรอกว่าจะมีอะไรเปลี่ยนไม่เปลี่ยนนะฮะคือมาแบบมาแบบนี้มันไม่ได้แล้วฮะมันไม่ได้นะฮะมันมันจะต้องมีการสังคายนาใหม่หน่อยผมใช้ศัพท์ สูงไปหรือเปล่าไม่รู้ก็ สุดท้ายนะครับไม่นานเกินรอนะผมว่าไม่น่าจะถึงเดือนครับรู้สึกว่า Honda เอส อาร์ ซี มีการขยับตัวฮะส่งเจ้าหน้าที่นะส่งโอ้บอสใหญ่มาเลยนะครับนะฮะบอสใหญ่จากจากญี่ปุ่นมาเลย ก็มาเจอกับมาร์คนะครับแล้วก็มาบอกเล่ามาคุยมาประชุมมาอะไรกันคือแบบ มันก็เหมือนเป็นการเขาเรียกว่าตอบสนองต่อสิ่งที่นักแข่งเขาเอ่อเรียกว่าคอมเมนต์กลับไปนะฮะอ่านะครับนักแข่งเขาอาจจะแบบว่าอยากจะได้แบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยก็คือระดับผู้บริหารเนี่ยก็ลงมาดูนะฮะว่าโอเคนะฮะคำ complain จากนักแข่งเนี่ยมันมันมีคุณค่านะแล้วมันก็เป็นการสร้างนะครับความไว้เนื้อเชื่อใจให้กับนักแข่งแต่จะแก้ได้ไม่ได้นะอีกเรื่องนึงนะฮะตอนนั้นเวลายังเหลือใช่ไหมล่ะแต่การที่ลงมาด้วยตัวเองนะครับนะทีมบอสระดับสูงผู้บริหารระดับสูงลงมาแล้วก็ทีมงานวิศวกรหลายๆคนเนี่ยลงมาดูนะครับเรามาคุยมาอะไรกับมาร์คนะครับมาเก็บข้อมูลกันอย่างในสนามกันเลยนะครับในตอนนั้นเนี่ย แล้วหลังจากนั้นไม่นานนะครับรู้สึกว่า organize มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผู้จัดการฝ่ายเทคนิคนะครับอ่ามิสเตอร์อัลยามาใช่ไหมครับคนที่ผมตั้งๆหน่อยเออนะฮะคนญี่ปุ่นนะครับคนนั้นรู้สึกว่า ออกไปนะฮะ อันนี้ผมผมไม่ชัวร์เท่าไหร่แต่แต่ตามข่าวมันว่าออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูในวัน test รถนะครับในวันที่ อ่าสิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับเดือนหน้านี่เพราะว่าหนึ่งเดือนจากนี้ไปประมาณหนึ่งเดือนนะถ้าไม่เห็นแกก็นั่นแหละฮะเรียบร้อยไปแล้ว <laughs> ก็ถือว่าเป็นการขยับตัวของมาร์คนะครับที่เรียกว่านำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นไม่ใช่แต่เพียงเรื่องของตรงนี้นะครับรู้สึกว่าจะมีเรื่องของตัวรถนี่ก็ บางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนไปทำให้ เอฟ ซี ของ Honda ในตอนนั้นก็รู้สึกว่าโอเคพอยิ้มได้อยู่อย่างน้อยๆนะครับก็คือใส่ใจนะฮะใส่ใจที่จะให้มันสร้างความแตกต่างแม้ว่าผลที่ตามมามันจะเป็นอย่างไรนั้นอีกเรื่องนึงแต่ถ้าเกิดว่ามาร์คเขาเรียกว่า complain มาอย่างนี้แล้วไม่มีอะไรเนี่ยนั่นก็คงจะแบบว่าอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นักใช่แฟนๆของของ Honda ของมาร์คก็ว่าเฮ้ยอะไรวะทีมระดับอดีตเคยแบบว่ายิ่งใหญ่เกรียงไกลขนาดนี้แล้วเนี่ยทำไมต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยแต่อย่างน้อยก็คือโอเคนะครับก็รับผิดชอบตรงนี้ไป ในส่วนของตัวรถที่เราได้เห็นเนี่ยก็คือ swing arm ใช่ไหมครับที่ไปร่วมมือกับคาเล็ก นะเอา swing arm คาเล็กมาจริงๆแล้ว swing arm อลูมิเนียมเนี่ยมามาทำเนี่ยคาเล็กเขาก็เป็นเป็น ไม่จะใช้คำว่าเจ้าก็คงไม่ไม่ขนาดนั้นนะครับเอาเป็นว่า พวกเขาก็ถือว่ามีมีชื่อเสียงพอสมควรนะครับในเรื่องของการทำตรงนี้นะครับงานตรงนี้นะเออก็มาร่วมมือกันนะฮะในการใช้ swing arm ของคาเล็กแล้วก็ ในส่วนของเอ่อการ เขาเรียกว่า บางคนอาจจะใช้คำว่า Copy บางคนอาจจะใช้คำว่า เอาแรงบันดาลใจมาจากค่ายอื่นนะแล้วแต่มุมมองเราจะเรียกนะครับทุกคนจะได้สังเกตเห็นนะว่า อาร์ ซี สอง สาม วี เวอร์ชันที่ test ที่วาเลนเซียเนี่ย มันจะมี คล้ายๆว่าเหมือนไปยำเอาสองสองค่ายมาใส่กันฮะไปเอาของอาร์พีเลียมาแล้วก็ไปเอาของไปเอาของ Ducati มา เราอาจจะมีมีมแซวกันขำๆนะฮะเออว่าเฮ้ย ตกลงนี่เป็นของ Ducati ไหมนี่เออแบบก๊อปไม่ก๊อปอย่างไรนะฮะแต่ผมอยากจะบอกทุกคนอย่างนี้ดีกว่านะครับก็คือมันไม่ได้มันไม่ได้มีกฎเขียนไว้นะครับว่าทำตามไม่ได้นะฮะมันทำตามได้นะฮะแต่ส่วนใหญ่ที่เราจะได้เห็นก็คือจะเลี่ยงใช้คำว่าก็คือได้รับแรงบันดาลใจจากตรงนั้นตรงนี้เอามาประยุกต์ใส่ อืมนะครับผมเองถามว่าผมซีเรียสไหมนะฮะผมผมเองไม่ได้ซีเรียสนะต่อให้ผมจะเป็นแฟน Ducati จะผมจะเป็นแฟนยามาฮ่าผมเป็นแฟน Honda เนี่ยผมก็โอเคนะครับมันมันก็ ถือว่าเอามาต่อยอดเอามาพัฒนามาปรับปรุงเพราะสิ่งที่เรียกว่าเลียนแบบกัน อาจจะไม่ได้นะก็คือสิ่งที่อยู่ภายในนะฮะอย่างเช่นเครื่องยนต์นะครับชิ้นส่วนบางอย่างที่มันอยู่ในเครื่องยนต์ไปนู่นนะฮะแต่ด้านนอกที่สายตาเรามันมองเห็นอยู่เนี่ย มันก็ยากนะครับนะที่ที่จะไป โฟกัสว่าเฮ้ยคุณห้ามทำอย่างนั้นคุณห้ามทำอย่างนี้อ่านะฮะ ดังนั้นก็เลย Honda นะครับมีมีมีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ สวิงอาร์มตรงนี้มาแล้วก็ ชิ้นส่วน Aerodynamic ใช่ไหม เราได้เห็นนะครับว่า อาร์ ซี สองหนึ่งสาม นะฮะในเวอร์ชันสองพันยี่สิบสองเนี่ยค่อนข้างที่จะหลงทางไปเยอะอยู่นะครับจริงๆต้นสายปลายเหตุมันก็มาจากมาร์คนั่นแหละ แต่ไม่ใช่ว่ามาร์คผิดนะครับมาจากมาร์คหมายความว่า ทุกคนก็ต้องเห็นใจ เอส อาร์ ซี ด้วยนะฮะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ สนามแรกที่มาร์คคว่ำไปนะครับแล้วก็ แขนหักไปเนี่ย หลังจากนั้นก็พักยาวไปนะฮะนั่นก็คือ หมายความว่ารถเวอร์ชั่น สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งซึ่งส่วนหนึ่งก็พัฒนาในปี สองพันยี่สิบ ระหว่างนั้นนะฮะระหว่างนั้นก็เริ่มพัฒนาในช่วงประมาณครึ่งฤดูกาลมาเนี่ยมันเริ่มที่จะมีปัญหาแล้วนะครับ มันเริ่มที่จะมีปัญหาอ่า ทีนี้มาร์คไม่อยู่ทั้งฤดูกาลเนี่ยพอกลับมาอ่าพอกลับมาทีนี้โอเคเราเราก็คิดว่ามาร์คน่าจะกลับมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็น่าจะมีเขาเรียกว่า ช่วงเวลาในการลงแข่งขันเนี่ยครบ แต่ใครจะไปคิดนะว่าเอามาบ้างแป๊บเดียวเจ็บมาบ้างแป๊บเดียวล้มมาบ้างเอาผ่าตัดอีกมาบ้างพักยาว มันก็เหมือนเป็นเป็นการที่แบบว่าเอา ทีมงานเขาจะพัฒนาอย่างไรนะฮะถูกไหมฮะ เขาจะไปพัฒนาตามใครตามทากากินาคากามิมันก็ไม่ใช่อีกละตามอเล็กมาเคสเหรอ ตามผู้มาใหม่ในขณะนั้นอย่างปออิสปากาโรเหรอ ตรงนี้ก็คือก็เข้าใจนะฮะว่าว่าโอเคแล้วฮะวิธีการทำงานเนี่ยบางทีของญี่ปุ่นอาจจะเป็นรูปแบบนึงซึ่งอาจจะมีความละเอียดอ่อนความพิถีพิถันความอะไรต่างๆที่มันลึกลับซับซ้อนมากกว่าวิธีการทำงานจากฝั่งยุโรปซึ่งค่ายยุโรปนะฮะก็เราก็มองตรงนี้ที่มีการพัฒนาก็คืออย่างอาพิเลียอย่างเงี้ยอย่าง Ducati อย่างเงี้ยถูกไหมฮะ ตรงนี้ผมผมก็เห็นใจในส่วนหนึ่งนะครับเห็นใจ เอส อาร์ ซี นะครับว่า เราก็ ไม่ได้จะไปโจมตีพวกเขาว่าคุณทำอะไรอยู่แบบนั้นแบบนี้กันต่อไปนะเราเราต้องมองนะฮะว่า สถานการณ์ของมาร์คเนี่ยหมายถึงว่าตัวตัวของนักแข่งเนี่ยเขา เรียกว่าไม่สามารถที่อยู่เต็มฤดูกาลได้นั่นมันมีผลเสียอย่างชัดเจนฮะ ทุกคนลองคิดดูนะฮะว่าสมมุติว่ามาร์คมาได้สองสนามอย่างเงี้ยอย่างเป็นเป็นเป็นฤดูกาลสองพันยี่สิบสองที่เพิ่งผ่านพ้นไปก็ได้นะครับมาร์คลงแข่งก็เหมือนจะดีนะครับในสนามแรกเนี่ยอดีทั้งคู่แหละทั้งโปเอสปาการโรด้วยนะครับมีโอกาสต่อสู้เพื่อหัวแถวเนี่ย แต่อยู่ๆนะครับกลายเป็นว่าพอมาที่อินโดนีเซียนะฮะมาร์คก็ไปล้มหนักนะฮะแล้วก็เจ็บแล้วก็พักไปสองสนามใช่ไหม อ่าพักไปที่อินโดและที่อาร์เจนตินาอีกแล้วทีนี้ พอกลับมา มันก็เหมือนอาการมันเรื้อรังนะฮะมันก็คล้ายๆว่าตอนนั้นยังสองจิตสองใจว่าเอาไงดีวะน่าจะฝืนถ้าฝืนไปก็ไม่คุ้มนะฮะร่างกายก็เหมือนมันไม่เต็มร้อยแล้วนะในฝั่งขวาเนี่ย นะก็เลยตัดสินใจว่าเอาโอเคนะครับคือรถในเวอร์ชั่นสองพันยี่สิบสองเนี่ย ก็คงจะสิ้นสุดการพัฒนาแค่นี้แหละ แล้วมาร์กก็เสี่ยงนะครับก็คือทางทีมก็เสี่ยงที่จะเอามาร์กไปผ่าตัดเพื่อที่จะ ให้มันเป็นครั้งสุดท้ายสักที จะได้แบบว่าต่อไปนี้ก็คืออยู่กันยาวๆเลยไม่ต้องไปผ่าตัดไม่ต้องหายไปไหนอีกแล้ว คือมันก็เหมือนจนตรอกครับ เอฟ ซี Honda บางท่านอาจจะมองว่าทำไมคุณไปหวังพึ่งมาร์คมาร์เกซคนเดียวล่ะคนอื่นไม่มีบ้างเลยเหรอนะฮะ อ่านั้นก็คืออาจจะเป็นมุมมองนะครับที่ เข้าใจได้นะว่าหลายๆท่านเนี่ยก็อยากจะให้ Honda กลับมาพังงานอีกครั้งหลายๆท่านก็อยากจะเห็นมาร์คมาร์เกซเนี่ยได้โลดแล่นในสนามนานๆนะฮะสุดท้ายก็ใช้แผนนั้นก็คือเขารอมาร์คมาร์เกซคนเดียวแล้วก็ ให้ไปผ่าตัดแล้วพักยาวไป หกสนาม กลับมาก็สร้างความแตกต่างได้นะครับแต่ถามว่ามันมันดีพอหรือเปล่าสำหรับมาร์คเองหลายครั้งหลายคราวที่เขาให้ความเห็นเขาก็บอกว่ายังยังฮะ อันนี้ต่อให้มาร์คไม่พูดผมเชื่อว่าผมเองหรือใครๆก็แล้วแต่ก็มองว่ามันคงยังครับนะ ก็คือตรงนี้ผมผมให้เครดิตไปทางนักแข่งนะฮะ ให้เครดิตไปทางนักแข่งว่าโอเคล่ะที่ที่มันไปได้เนี่ยเพราะว่าเป็นมาร์คขับ แต่อีกสามคนที่เหลือทุกคนก็ก็คงมองไปอีกอีกเคสหนึ่งกันต่อไปนะครับเพราะว่าผลงานที่เห็นมันก็ฟ้องกันอยู่มาร์คเป็นคนที่ลงแข่งน้อยที่สุดใน Honda ทั้งสี่คนนะครับแต่เขามีคะแนนสะสมนั้น มากที่สุด เห็นไหมฮะอ่ะ ตรงนั้นก็จบไปนะครับอ่ะเราก็มองทั้งเห็นใจนะครับทั้งอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทั้งอะไรก็แล้วแต่ มันก็เลยนำมาซึ่งสิ่งที่มันยากรถเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมาร์คหายไปกี่สนามทุกคนลองนับดูนะครับผมนับนิ้วกันไม่ทันแล้วเนี่ยนะฮะสนามล่าสุดที่ลงลงไปก็คือที่มูเจโร่ใช่ไหมครับจบอันดับที่สิบนะแล้วก็ล่ำลาแฟนๆนะครับหายไปยาวเลยพักยาวแล้วก็ไม่ได้ติดต่อใครเลยนะฮะก็คืออยู่กับตัวเองนะครับแต่สุดท้ายก็เลยบอกว่าผมไม่ควรจะทำอย่างนี้ผมควรที่จะกลับมาแล้วก็คุยกับทีมงานซะไม่ควรที่จะหายไปอ่าก็เลยโอเคนะออกมาพูดออกมาอะไรแล้วก็นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ผมบอกไปเมื่อต้นรายการนั่นแหละ นะฮะ พอกลับมาก็เห็นไหมฮะสามารถที่จะต่อสู้เพื่อโพเดียมแม้จะไม่สามารถต่อสู้เพื่อหัวแถวได้อ่าหมายถึงว่าเพื่อ ชัยชนะได้ก็ตามนะแต่โพเดียมหรือว่า top สี่ top ห้าเนี่ยอันนี้มีความเป็นไปได้ แล้วก็ทำได้จริงๆในขณะที่ Honda คนอื่นก็ตามที่เห็นใช่ไหมครับแต่ถามว่าสถานการณ์แบบนี้น่าห่วงไหมน่าห่วงครับน่าห่วงอย่างที่ผมบอกไปเมื่อตะกี้นะครับว่า รถปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมันอาการมันหนักกว่า นะฮะมันหนักกว่าทุกปีผมว่านะฮะในในช่วงที่มาร์คหายไปเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวหายเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับเดี๋ยวมาเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวอะไรต่างๆเนี่ยนะ แล้วทีนี้ เอามายกใส่สิ่งที่มาร์คพูดนะครับว่าโอเคแหละนะฮะ Ducati ในตอนนี้พวกเขาเปลี่ยนแปลงไปมาก ก็คือกล่าวคือจุดอ่อนที่อยู่ในโค้งจุดอ่อนเรื่องของการเบรก เรียกว่าตอนนี้พวกเขาถมเต็มแล้วแต่จุดแข็งก็ยังคงอยู่ ก็คือรถยังมีความแรง ยังมีความเร็ว ไม่ว่าจะเป็นต้นกลางปลายเนี่ยไหลไปได้ตลอดนะครับทุก sector กันเลยทีเดียวตรงนี้แหละฮะจะไหวไหมถ้าใครมองในส่วนของปี สองพันสิบเก้า มันน่าจะสงสัยว่าเอ๊ะพี่ปุ้ยทำไมแล้วในตอนนั้นเนี่ย แทบจะมองกันไม่ออกเลยว่าตกลงว่า Honda หรือว่า Ducati เนี่ยแรงกว่า ในตอนนั้นเอาจริงๆนะครับผมว่า สูสีกันมาก นะฮะสูสีกันเพียงแต่ว่าตอนนั้นมาร์คขับ นะฮะมาร์คขับมันก็เลยกลายเป็นว่าจากที่สูสีพอเป็นมาร์คขับปุ๊บก็กลายเป็นว่าชนะ นะฮะสิบแปด สิบเก้า จริงๆก็ต้องไล่ตั้งแต่สิบเจ็ดเลยนะครับสิบเจ็ดแต่ฤดูกาลครึ่งฤดูกาลหลังมาดีกว่านะสองพันสิบเจ็ดเนี่ยนะแล้วก็สิบแปด สิบเก้าโดยเฉพาะสองพันสิบเก้านี่โอ้โหนะฮะไร้เทียมทานจริงมันเป็นรถที่เข้ามือมาร์คจริงๆแต่มันจะไปเข้ามือใครนั้นผมไม่ทราบนะครับจะเข้าไม่เข้าแต่มันเข้ามือมาร์คแบบสุดๆนะฮะ เอาถามว่าในตอนนี้นะครับมาร์ค มาร์เกซนะครับมีโอกาสที่จะกลับมาพังงาดจะกลับมาพิสูจน์ตัวเองได้ไหมผมจะทิ้งหัวข้อนี้ไว้เป็นประเด็นสุดท้ายในคลิปรายการวันนี้ครับ ทุกคนนะครับมีอยู่สิ่งหนึ่งนะฮะที่ เอฟ ซี Honda พอจะยิ้มได้บ้าง นั่นคือในปีนี้จะมี sprint race การแข่งขันระยะสั้นซึ่งจะย่อลงมาเหลือครึ่งเดียวนะฮะจากคุณแข่ง ยี่สิบ รอบสมมุติในสนามนั้นนะฮะ คุณก็จะหั่นเหลือทั้งหมดแค่สิบรอบ มาร์คมีจุดเด่นอยู่อย่างหนึ่งแม้กระทั่งในตอนที่เขาร่างกายยังไม่พร้อมทุกคนจะได้เห็นนะครับว่ามาร์คเป็นคนที่ออกตัวได้ดี เป็นคนที่เรียกว่า ในครึ่งแรกของการแข่งขันเนี่ยมักจะทำได้ดีแม้ว่าจะจบอันดับที่เท่าไหร่ก็ตาม นั่นหมายความว่าเขาก็มีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะหรือมีโอกาสที่จะต่อสู้เพื่อหัวแถวได้ในการแข่ง sprint ในวันเสาร์ ผมรู้สึกเช่นนั้นนะครับทุกคน อันนี้นะฮะรู้รู้สึกว่านี่คือจุดเด่นอย่างหนึ่งของเขาที่เขาทำได้นะครับไม่ว่าเขาจะออกสตาร์ทคันนี้เท่าไหร่เนี่ยเขามักจะมี moment แบบนี้ อ้าวดังนั้นก็ถือว่าน่าสนใจนะครับว่าประเด็นนี้เนี่ยอาจจะทำให้ Honda เนี่ยได้ประโยชน์ ได้ประโยชน์อะไรบ้างครับทุกคนครับการ การพัฒนารถเนี่ยมันจะมีอยู่สอง สองรูปแบบใหญ่ๆก็คือรูปแบบของการที่หลังจาก แข่งขันกันเสร็จนะครับ ธันวามกรากุมภาเนี่ยประมาณสามเดือนเนี่ยอันนี้เขาจะ พัฒนารถกันเต็มที่นะครับก็คือไม่มีการแข่งขันในในในช่วงเวลาประมาณสามเดือนสี่เดือนนี้ไม่มีการแข่งขันนะฮะทีมงานทีมวิศวกรก็จะแบบว่าขมักเขม้นอยู่ในโรงรถของแต่ละค่ายแต่ละทีมกันไปเนี่ย นั่นก็คือประเภทหนึ่งประเภทที่สองก็คือการพัฒนาระหว่างฤดูกาล อืมตรงนี้ก็ถือว่าสำคัญนะฮะ พัฒนาระหว่างฤดูกาลก็แน่นอนนะฮะว่ามันก็อาจจะมี เวลาได้เก็บข้อมูลในการแข่งขันจริง บางทีมก็เรียกว่า มาแก้มือได้ซึ่ง Honda ผมว่าเป็นอีกทีมหนึ่งนะครับที่ทำได้ดีในในตรงนี้ในความสำเร็จอันเกรียงไกรของมาร์คในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ผมว่ามันก็ไม่ได้ว่ามาจากรถที่มันแรงเสมอไปไม่ได้มาจากอะไรและส่วนหนึ่งผมยอมรับนะฮะว่าเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างรวดเร็วทันใจของ เอส อาร์ ซี หลายครั้งนะครับที่มีปัญหาแล้ว Honda มักจะ แป๊บเดียวแก้ได้นะครับ นอกนอกจากความ เข้มข้นในฝีมือของมาร์คก็เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเป็นการ หาปัญหานะครับการเจาะตรงประเด็นนะฮะของของทีมงานในในอดีตที่ผ่านมานั่นก็คือมันอยู่ในเหตุผลของคำว่าการพัฒนาระหว่างฤดูกาลในขณะที่บางทีมเนี่ยระหว่างฤดูกาลเนี่ยตอนแรกเหมือน test มาดีนะครับเริ่มต้นมาดีตอนยังไม่แข่งเนี่ยแต่พอลงแข่งเสร็จปุ๊บนะครับกลายเป็นว่าเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะครับช่วงต้นเป๋ไปหรือว่าช่วงกลางเป๋ไปนั่นหมายความว่าเขามีการพัฒนาระหว่างฤดูกาลที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ เอาละสิฮะดังนั้นก็ถือว่าใน ในความ มืดมนตอนนี้เหมือนอากาศที่ผมกำลังนั่งคุยอยู่เนี่ยก็มืดมนมาเต็มที่แล้วเนี่ยผมว่า เอฟ ซี Honda ก็ใจร่มๆกันไว้ก่อนนะฮะนะอย่างน้อยนะครับใน การแข่งขันเนี่ยมันจะมีสปรินต์ก็จะกลายเป็นสี่สิบสองใช่ไหมสี่สิบสองนะครับมันก็คงจะมีโอกาสที่มาร์คจะได้สร้างความแตกต่างอะไรยังไงอยู่บ้างแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเกือบลืมไปนะฮะขอเป็นท้ายสุดจริงๆก็คือ ก็มีสองนักแข่งมือดีนะครับแหมเป็นถึงอดีตแชมป์โลกมือไม่ดีได้อย่างไรนะครับแล้วก็ เป็นหนึ่งในนักแข่งระดับหัวแถวในยุคนี้นะครับอย่างจอห์นเมียหมายเลขสามสิบหกแล้วก็อเล็กซ์กลินส์หมายเลขสี่สิบสองเนี่ยนะครับจากซูซูกิข้ามมาเนี่ย จะมีส่วนสำคัญอย่างไรผมเชื่อว่าแฟนๆของ Honda ก็เฝ้ารอ moment นี้นะครับว่ารินส์กับเมียเนี่ย จะมาเรียกว่าช่วย Honda ได้มากได้น้อยเพียงใดอย่างไรกันบ้างด้วยนะฮะเอกลักษณ์ด้วยสไตล์การขับของนักแข่งทั้งคู่ที่เป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆได้หลายคนอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนเนาะอันนี้คือสิ่งที่นำมาฝากนำมาเล่านะครับสำหรับเรื่องราวของมาร์ค มาร์เกซสำหรับเรื่องราวของการต่อสู้ที่เขาจะต้องฟาดฟันกับหลายคนหลายค่ายไม่ใช่แต่เพียง Ducati ที่เขา พูดถึงว่าเป็นรถที่แรงเหลือเกินเร็วได้ทุกสนามเหลือเกินเนี่ยนะครับนะคู่แข่งของมาร์คผมว่าอย่างน้อยเนี่ยห้าคนขึ้นไปในตอนนี้ที่จะต้องต่อสู้แต่แน่นอนนะครับมีนักแข่งหมายเลขเก้าสิบสามอยู่ในสนามเนี่ยไม่ว่าเขาจะเข้าเส้นชัยคันที่เท่าไหร่ผมเชื่อว่านี่คือสิ่งที่เป็นการสร้างสีสันให้กับ MotoGP ได้มาก ในยุคนี้นะฮะระหว่างมีเก้าสิบสามกับไม่มีเก้าสิบสามเนี่ยเชื่อเถอะนะฮะไม่มีมันดูยังไงไม่รู้นะแต่พอมีเข้ามาปุ๊บเดี๋ยวโอ้มันมันเหมือนได้ลุ้นนะต่อให้ไม่ได้เชียร์เขาต่อให้ไม่ได้เป็น เอฟ ซี เขาเนี่ย มันก็ทำให้เรียกว่า อรรถรสในการชมเนี่ยมันมันเร้าใจยิ่งเราจะได้ชมมากกว่าทุกปีใช่ไหมปกติเราจะได้ชมแค่สมมติว่าถ้าไม่มี sprint เนี่ยเราชมแค่ยี่สิบเอ็ดแมตช์ใช่ไหมแต่คราวนี้จะกลายเป็นสี่สิบสองแมตช์โอ้โหนะสุดยอดเต็มที่กันจริงๆนะครับลาไปก่อนนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยครับตอนนี้ก็ค่ำมืดกันแล้วลมก็ยังไม่หยุดสักทีผมก็เริ่มคอแห้งแล้วนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าสวัสดีครับ